วันนี้พามาดู MTX 125 นะครับ อันนี้เป็นเครื่องไล่ฟัน200นะครับผม ไม่มีจุกจิกแน่นอนครับ เครื่องตัวนี้นะครับ สีก็พอใช้ได้นะครับ รถภาษีเต็มนะครับผมเล่มพร้อมโอนนะครับ เครื่องแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับ สำหรับคันนี้ยางเป็นใหม่หน้าหลังนะครับ เป็นยางเป็น 80/121 นะครับ ยางถอดจาก CRF 300L นะครับ หน้าหลังเป็น120/80 R18 นะครับ นี่นะครับผมรถสภาพระบบไฟติดหมดนะครับ ครับติดหมดครับ ไฟหรี่ติดนะครับ ติดเครื่องให้ดูนะครับ ท่อนี่เป็น Akrapovic นะครับ เดินเลสทั้งเส้นนะครับ เป็นลงล่างนะครับผม สตาร์ทเครื่องครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ มาดูไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ นิ่มๆเลยครับผม รถออกศูนย์นะครับ เครื่อง นี่นะครับ ไฟเลี้ยว เลี้ยวหน้านะครับเหมือนเดิมนะครับรถ เป็นไม้มีนะครับ นะครับแต่ใช้ได้นะครับ ไฟนะครับสูงต่ำนะครับ ไฟต่ำนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับผม โช้คนี่เป็นโช้คสูตรนะครับคันนี้ นะครับลองครับ ตามแม่นะครับเดินเบาต่ำนิดนึงครับผม ครับ เดี๋ยวติดนะครับ แรงๆนะครับผมไปได้สบายนะครับ โช้คนึบๆนะครับ นี่นะครับผมขอบคุณครับบีบแจ้ โอเคครับ